สวัสดีค่ะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ กุหลาบบ้านกุลค่ะ วันนี้จะพามาชม กุหลาบหินนะคะ วันนี้ก็หนาวเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีแดดนะคะ ตรงนี้มีอยู่3กระถางค่ะ ช่วงที่สวยที่สุดก็คือ เมษาพฤษภานะคะ จะสวยแล้วก็ออกดอกด้วย เนี่ยเหมือนจะมีดอกมาละ ตรงเนี้ย ดอกจะเป็นดอกสีขาวเล็กๆน่ารักนะคะ เริ่มจะติดดอกแล้ว กุหลาบหินค่ะ เป็นแบบนี้ก็เก็บทิ้งนะคะ เนี่ยดึงทิ้ง ดึงทิ้ง ดึงทิ้ง กุหลาบหินค่ะ ปลูกง่ายค่ะ แค่ร่วงก็เกิดแล้ว เนี่ย ร่วงลงพื้นนะคะ เนี่ยก็จะเกิดมาตรงนี้ เห็นเล็กๆไหมคะเนี่ย จะเกิดตรงนี้ นี่ขนาดร่วงลงพื้นนะคะ เก็บจากพื้นมาแล้วเนี่ย ถ้าเขาร่วงแล้วก็จะ ขึ้นมาตรงนี้ จริงๆแล้วถ้าอยู่ในที่อุ่นๆนะคะ เป็นเฮาส์ เขาจะสวยมากกว่านี้นะคะ สีสวย อันนี้ตากแดดตากลมตากฝน ทนมากๆไม่ตายนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ กุหลาบหินนะคะ